สวัสดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ เรามาดูไพ่ยิปซีนะคะ ในปี หกเจ็ด ของคนที่เกิดวันศุกร์กันนะคะ เริ่มต้นที่มกราคม The Strength ต้นปีก็จะมีความเข้มแข็ง เหมือนว่าคุณจะเจองานช้างหรือว่าเจอคนที่ดูใหญ่กว่าคุณ แต่คุณก็สามารถที่จะรับมือได้นะคะ เหมือนจะเจองานอะไรใหญ่ๆเข้ามาคุณก็จะรับมือได้ ก็ถ้าถามว่าอะไรเด่นในเดือนมกราเนาะ ก็จะเป็นเรื่องนี้นะคะ เด่นที่สุดนะคะ ไม่ว่าอะไรที่จะต้องเผชิญหน้าคุณสามารถรับมือได้นะคะ นะ บางคนเจอแล้วบางคนยังไม่เจอนะ มกรากุมภา กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ก็จะเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษมากเท่าไหร่ ก็จะคล้ายๆ จะคล้ายๆต้นปีเลย มกราเลย ก็ยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้น อะไรที่เคยเป็นอยู่ก็จะยังคงเป็นอย่างนั้นนะคะ มีนาคม The Chariot เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นละ The Chariot เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น มีโปรเจกต์อะไรก็จะได้ทำ แล้วก็มีอะไรที่ขึ้นมาก็จะได้ทำนะคะ ผุดขึ้นมาก็จะได้ทำ เป็นปี เป็นเดือนที่คุณสามารถที่จะเริ่มต้นอะไรที่อยากทำได้เลย เมษา เดือนเมษานี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ The Hierophant สำหรับตัวเราเองนะ เราคิดว่าเป็น เป็นอันนี้ที่ดีนะ เพราะว่าไพ่นี้ก็เหมาะกับ กับเมษามากๆเลย The Hierophant เป็นเดือนแห่งการตัดสิน เป็นเดือนแห่งการเป็นกลาง เป็นเดือนแห่งการที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ให้อยู่ในตรงกลาง แล้วก็ ก็ตัดสินใจให้แน่วแน่ อยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะคะ ก็อะไรที่ยังติดค้างอยู่ในใจนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ย คุณสามารถปลดล็อกมันได้ พฤษภาคม พฤษภาคมเรื่องเด่นเนี่ย ภาพรวม โอ้ ภาพรวมของพฤษภาคมเนี่ย ก็จะเป็นปีที่ เอ้ย เป็นเดือนที่ คุณอาจจะหวน หวนรำลึกถึงความหลังเรื่องเก่าๆที่มันผ่านพ้นไปแล้ว มันเป็นเดือนที่อาจจะเป็นเดือนพิเศษของคุณก็ได้ ของคุณหลายๆคนนะ พลังงานของคนหลายๆคน เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเนี่ยอยากที่จะกลับไปสู่เรื่องเก่าๆ แต่ว่ามันผ่านมาแล้วไง สู้โฟกัสในสิ่งสิ่งใหม่ที่คุณกำลังทำอยู่ดีกว่านะคะ เป็นเดือนแห่งการโฟ โฟกัสสิ่งที่ต้องทำอยู่ เนาะ โอเค เดือนหกค่ะ มิถุนายน มิถุนายนเนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มที่จะอยากพักกายพักใจกลับมาสู่ตัวเองละ เป็นเดือนที่คุณเนี่ยอยากที่จะสงบสติอารมณ์แล้วก็อยากอยู่กับตัวเองมากขึ้น เป็นเดือนที่คุณไม่อยากจะออกไปไหน แล้วก็เริ่มอยากจะปลีกวิเวกเนาะ มิถุนากรกฎาคม กรกฎาคม อ๋อ พอปลีกวิเวกเดือนนี้ละ เริ่มเข้าเดือนกรกฎาก็เริ่มแล้วค่ะ คุณก็จะ อ่า Temperance อะ ชะล้างพลังงานดิบๆ ดำๆ มืดๆ เก่าๆ ทิ้งไป เพื่อที่จะฟื้นฟูจิตใจใหม่ คุณเริ่มเยียวยาจิตใจละในเดือนนี้ สิงหาคม สิงหาคมพอเยียวยาจิตใจได้ก็จะกลับมาที่ ชาววันศุกร์นะ ก็จะกลับมาที่การทำงาน โฟกัสงานอีกครั้งนะคะ โฟกัสกลับมาทำงานอีกครั้งอย่างกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น แล้วก็ดูจะมีไฟมากขึ้นนะคะ X of Wands มานะคะ โอเค ถือว่าภาพรวมของสิงหาคมดี มาดูกันยาดีกว่า กันยา Ten of Cups มหาเศรษฐี ไพ่มหาเศรษฐีคุณอาจจะได้โชค หรือว่าได้กลับไปอยู่บ้านกลับภูมิลำเนา กลับไปอยู่กับครอบครัว แล้วก็มีความสุขแฮปปี้กับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เนาะ เรื่องเด่นก็คือจะมีความสุขแฮปปี้กับครอบครัวเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีของคนมันไม่เท่ากันนะ บางทีคุณอาจจะมีแค่คนคนเราบางคนมีแค่หนึ่งแสนก็ถือว่าสำเร็จแล้ว คนเราบางคนก็สิบล้านถึงจะสำเร็จอย่างเงี้ย แล้วแต่คนนะคะ ว่าของคุณเนี่ยจะอยู่ในระดับไหน แต่ต้องเป็นระดับที่สูงมากๆแน่ ตุลาค่ะ ตุลาไพ่ใบแรก The High Priestess นะคะ อาจจะอยู่ในวังวนของความอารมณ์แปรปรวนก้าวร้าว หรือว่าอาจจะพูดอะไรที่ทำให้คนรอบข้างไม่พอใจได้ ดังนั้นเดือนนี้ก็ต้องรู้สึก รู้สึกดีๆ หาพลังงานดีๆกลับมาที่ตัวเอง อย่าให้โฟกัสแต่เรื่องดีๆเนาะ โฟกัสแต่เรื่องดีๆมากที่สุด ว่ากันว่าถ้าเราโฟกัสแต่สิ่งที่ดีพลังงานบวกๆ พลังบวกก็จะหาเราเนาะ มีเพิ่มมาเนาะ เพราะว่ามาพร้อมกัน Nine of Cups ในเรื่องงานเนาะ ในเรื่องงานค่อยๆเป็นค่อยไป อะไรที่ตัดสินใจเร็วเกินไปมันมันก็ไม่ดีนะ อะไรที่เร็วเกินไปไม่ดี ค่อยๆใจค่อยทำในเดือนนี้นะ แล้วทุกอย่างมันจะโอเค อืม พฤศจิกา อ๋อเห็นไหม พอผ่านตรงนี้มาได้เดือนพฤศจิกาก็จะเป็นเดือนที่มั่งคั่งร่ำรวยเลยค่ะ เนี่ยนอกจากเป็น Ten of Cups แล้วยังได้ Nine of Nine of Pentacles อีก น่า รุ่งเรืองการงานไม่พอยังรุ่งเรืองการเงิน สุดยอดมากนะคะ จบท้ายปีด้วย Justice คุณเนี่ยผ่านเรื่องราวมามากมายทั้งปีเนาะ Justice จบปุ๊บ ก็จะเป็นเวลาแห่งตัดสินว่า สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างไร ซึ่งที่ผ่านมาคิดว่าจบสวยแปลว่า คุณต้องทำอย่างดีมากแน่ เดือนนี้ค่อนข้างจะใช้เหตุใช้ผลใช้สติใช้ชีวิตนะปลายปีเนาะ นี่คือภาพรวมของคนเกิด วันศุกร์นะคะ ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีมากเลยนะ สุดยอดมากๆเนาะ ขอให้คุณโชคดีกับการใช้ชีวิตและพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย